แม่ของฉันเล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่ฉันเกิดมาลืมตาดูโลก ใบหน้าของฉันก็คล้ายกับถุงกระดาษ พ่อกับแม่ตกใจมาก กลัวว่าฉันจะมีปมด้อยที่เกิดมาหน้าตาอาภัพแบบนี้
โถเอ้ยลูกแม่ช่างน่าสงสารจริงๆเลยทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับลูกด้วย
จนกระทั่งพ่อกับแม่ฉันได้พบกับร่างทรง เขาก็ทักว่า
เด็กคนนี้โดนสาป แล้วฉันจะต้องทำยังไงคะแม่หมอฉันไม่อยากให้ลูกของฉันมีปมได้ วิธีแก้ก็คือต้องหารักแท้ให้เจอ ฮ่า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 ขอให้โชคดี
เมื่อฉันเติบโตขึ้น ฉันยิ่งเกลียดตัวเองที่มีหน้าตาอัปลักษณ์แบบนี้ ฉันไม่อยากไปโรงเรียน ไม่อยากเจอผู้คน ไม่อยากทำกิจกรรมอะไรเลย
กินข้าวกินน้ำก่อนไปโรงเรียนหน่อยสิลูกเดี๋ยวก็เป็นลมเป็นแล้งไปหรอก
พ่อคะ หนูไม่อยากเกิดมาหน้าตาแบบนี้ ทำไมพ่อกับแม่ถึงไม่ปล่อยให้หนูตายไป หนูจะได้ไม่ต้องทรมานแบบนี้
อย่าพูดแบบนั้นสิลูกไม่ว่ายังไงหนูก็คือแก้วตาดวงใจของพ่อกับแม่นะตอนลูกยังเป็นทารกเคยมีร่างทรงบอกว่าลูกถูกสาปวิธีแก้ก็คือต้องหารักแท้ให้เจอ
แล้วหนูจะไปหารักแท้มาจากที่ไหนคะแม่ แม่ดูหน้าหนูสิ เหมือนคนซะที่ไหน อัปลักษณ์ขนาดนี้ ใครเขาจะมารักหนู
โธ่ลูกอย่าว่าตัวเองแบบนั้นสิไม่ว่าจะยังไงพ่อกับแม่ก็รักหนูสุดหัวใจนะลูก
นั่นไอ้แก้วเพื่อนสนิทของฉัน เรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆ
เฮ้ยมิวกี้ไปเรียนกัน
แกคอยรับคอยส่งฉันไปเรียนทุกวันเลยอะเกรงใจจังเลย
เกรงใจอะไรกันเล่าเพื่อนกันฉันตั้งใจว่าจะไปเรียนแล้วก็กลับบ้านพร้อมเธอทุกวันเลยพอวันหนึ่งเราสองคนทำงานฉันก็ยังจะคอยรับส่งเธอคอยดูแลและปกป้องเธอตลอดไป
ขอบใจนะ นอกจากพ่อกับแม่ก็มีแกนี่แหละที่คอยดูแลฉัน
ว่าไงจ๊ะยายหัวถุงกระดาษคนอะไรหน้าตาอัปลักษณ์สิ้นดีเกิดมาแบบนี้สู้ไม่เกิดยังจะดีกว่าฮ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 ่า เฮ้ยทำไมปากปีจอแบบนี้วะวันนี้แหละฉันจะเอาหมาในปากแกออก
พอเธอะอย่าทะเลาะกับคนนิสัยไม่ดีเพราะฉันเลย
ไม่ได้หรอกฉันจะไม่ยอมให้ใครมาว่าเธอฉันจะต้องสั่งสอนมัน
บอกให้พอก็พอไง ฉันก็อัปลักษณ์จริงๆเหมือนกับที่เขาพูดแหละ
มิวกี้รอฉันก่อนฝากไปก่อนนะเว้ย ฝากไว้แล้วก็อย่าลืมมาเอาคืนล่ะ ทำไมฉันต้องเกิดมาหน้าตาแบบนี้ด้วย ฉันเกลียดตัวเอง ฉันเกลียดตัวเอง ทำไมเธอต้องไปใส่ใจกับคนที่ไม่ได้รักไม่ได้หวังดีกับเธอด้วย ในโลกนี้คนที่รักเธอยังมีนะ
แต่จะบอกว่ายังมีพ่อกับแม่ใช่ไหมล่ะที่รักฉัน อันนั้นน่ะฉันรู้ แต่ที่ฉันต้องการก็คือรักแท้ แม่บอกว่าตอนที่ฉันยังเด็ก เคยมีร่างทรงทักว่าฉันถูกสาปให้มีหน้าตาแบบนี้ วิธีแก้ก็คือต้องหารักแท้ให้เจอ แต่แกดูหน้าตาของฉันสิ อัปลักษณ์ขนาดนี้ฉันจะหารักแท้ได้จากที่ไหน
มิวกี้ฉันมีอะไรจะบอก ฉันรักเธอนะ รักมาตั้งแต่เด็กแล้ว ไม่แน่ ฉันอาจจะเป็นรักแท้ที่เธอตามหาอยู่ก็ได้
กระจกล่ะกระจกกระจกอยู่ไหน ฉันจะส่องดูว่าหน้าตาของฉันเหมือนคนปกติหรือยัง ยังหน้าตาเหมือนเดิมเลย สงสัยร่างทรงโกหกแล้วแหละ
ใจเย็นๆนะ มันอาจจะต้องใช้เวลา ไม่ว่าเธอจะหน้าตายังไง ฉันจะยืนเคียงข้างเธอตลอดไป
3 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก ตั้งแต่วันที่แก้วสารภาพรักกับฉัน เราสองคนก็ตกลงเป็นแฟนกัน
สุขสันต์วันครบรอบที่เราสองคนเป็นแฟนกันนะ ฉันขอให้เธอมีความสุขมากๆ
เธอไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก ตอนนี้ฉันมีความสุขมากๆ ฉันไม่เกลียดตัวเองเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ต่อให้หน้าตาของฉันจะขี้ริ้วขี้เหร่อัปลักษณ์ขนาดไหน ฉันก็จะรักตัวเองให้มากๆ ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น ต่อให้คนทั้งโลกต่อว่าฉันไม่รักฉัน แต่ฉันก็ต้องรักตัวเอง
ฉันดีใจนะที่เธอคิดได้แบบนี้
ถ้าเรายังไม่รักตัวเอง แล้วใครล่ะจะมารักเราถูกไหม
ฮะมามิวกี้หน้าเธอ ทำไมเกิดอะไรขึ้น หน้าของฉันเป็นอะไรหรอ หน้าเธอเหมือนคนปกติแล้วนะสิ จริงๆด้วย หน้าของฉันเหมือนคนปกติแล้ว พ่อคะแม่คะมาดูอะไรนี่แล้ว มิวกี้จริงๆเหรอลูก พ่อไม่ได้ฝันไปใช่ไหม หนูดีใจจังเลยค่ะ ในที่สุดหนูก็แก้คำสาปได้ แม่ก็ดีใจเหมือนกันลูก พวกเรารอวันนี้มานานมาก รักแท้ที่หนูต้องหาให้เจอก็คือ รักตัวเอง เมื่อ3 ปีที่แล้วฉันประสบอุบัติเหตุทำให้ฉันสูญเสียแขนข้างขวาไปตลอดกาลฉันจึงฝึกใช้งานแขนข้างที่เหลืออยู่ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด มิวกี้จะไปไหนแต่เช้าน่ะลูก ไปสมัครงานจ้ะแม่ อย่าไปเลยลูก อยู่บ้านเรานี่แหละ เดี๋ยวแม่จะไปทำงานหาเงินเลี้ยงลูกเอง ไม่ได้หรอกจ้ะแม่ แม่แก่แล้วนะ จะหาเงินเลี้ยงหนูได้ยังไง หนูสิต้องเป็นคนดูแลแม่ แต่ว่าแขนของลูก ถึงหนูจะไม่มีแขน แต่หนูมีหัวใจที่พร้อมลุกขึ้นสู้เสมอนะแม่ ถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่ลูกแล้วกัน
บริษัทนี้ไงที่รับสมัครพนักงานคีย์ข้อมูล ไม่ทราบว่ามาติดต่อเรื่องอะไรคะ สวัสดีค่ะพี่ หนูเห็นป้ายรับสมัครพนักงานคีย์ข้อมูลนะคะ หนูเลยลองมาสมัครดู แต่ว่าแขนของน้อง พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ถึงแม้ว่าหนูจะมีแขนแค่ข้างเดียว แต่ว่าหนูใช้แขนข้างนี้ได้คล่องมากเลยค่ะ หนูสามารถพิมพ์ได้เร็วกว่าคนที่มีสองมืออีกนะคะพี่ ขอโทษนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยไม่รับคนพิการเข้าทำงานค่ะ พี่ขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเจ้านายดุเอา ค่ะพี่ ถ้าอย่างนั้นหนูขอลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่เจียมตัวเอาซะเลย ร่างกายไม่ครบ 32 ส่วนยังกล้ามาสมัครงาน เฮ้ย เฮ้ย ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะยังหางานไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มันอาจจะยังไม่ใช่วันของเรา ชีวิตยังมีวันพรุ่งนี้เสมอ สู้เว้ย ว่าไงจ้าแม่หนูไปไหนมาเอ่ยร้อยวันพันปีไม่เคยเห็นออกจากบ้าน หนูไปสมัครงานมาค่ะป้า ถ้าให้ป้าเดาไม่มีใครรับเขาทำงานใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วค่ะป้า ป้าว่าแล้วพิการแบบนี้ใครเขาจะรับเขาไปเป็นภาระเสียดายเงินค่าจ้างแหมปากสุนัขจริงๆเลยนะแกเนี่ยทำไมฉันต้องมีเพื่อนบ้านแบบนี้ด้วย หรือที่ฉันพูดมันไม่จริง ก็ลูกของแกน่ะพิการจริงนี่ พิการแล้วไง ลูกของฉันขอข้าวบ้านแกกินเหรอ พอแล้วค่ะแม่ เรากลับเข้าบ้านกันเถอะ หนูลาแล้วนะคะป้า สวัสดีค่ะ หนูไม่น่าห้ามแม่ไว้เลย กะว่าจะตบเพื่อนบ้านปากสุนัขสักหน่อย อย่าไปโกรธป้าเขาเลยจ้ะแม่ ทำใจร่มๆไว้ ว่าแต่ลูกเธอโดนด่าขนาดนี้ยังยิ้มออกได้ยังไง ก็แม่โมโหแทนหนูแล้วนี่จ๊ะ เราห้ามปากคนไม่ได้หรอกจ้ะแม่ ฉะนั้นอย่าไปใส่ใจเลย แม่จะพยายามไม่ใส่ใจแล้วกัน ว่าแต่ไปสมัครงานมาเป็นยังไงบ้างลูก ไม่มีใครรับหนูเข้าทำงานเลยจ้ะแม่ ไม่เป็นไรนะลูกนะ ต้องมีสักที่แหละที่เป็นที่ของเรา สมัครงานมาตั้งหลายที่แล้วอะแต่ก็ยังไม่มีใครรับฉันเข้าทำงานเลย เท่าไหร่ครับแม่ค้า120จ้า ฮะ กระเป๋าเงินอยู่ไหนเนี่ย แม่ค้าผมทำกระเป๋าเงินหายนะฮะ โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามา ผมทำงานอยู่บริษัทตรงเนี้ย เดี๋ยวผมไปเอาเงินมาให้นะฮะ จะมาหลอกกินฟรีว่างั้น เลยแกล้งทำเป็นกระเป๋าเงินหาย ลูกไม้ตื้นๆฉันไม่เชื่อหรอก แต่งตัวก็ดีไม่น่าเป็นนักต้มตุ๋นเลย ผมไม่ได้หลอกกินฟรีนะคะ ผมก็บอกอยู่นี่ไงล่ะว่าจะกลับไปเอาเงินที่บริษัทมาให้ จ้างให้ฉันก็ไม่เชื่อหรอกไอ้คนหลอกลวง ใจเย็นๆนะคะ ค่าอาหารของผู้ชายคนนี้120 บาทใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นหนูขอจ่ายแทนเขานะคะ ขอบใจจ้ะแม่หนูเนี่ยใจดีจังเลย คุณน่ะมีอวัยวะครบ32 ส่วนน่ะ ดูแม่หนูคนนี้ไว้เป็นตัวอย่างสิไอ้คนหลอกลวง ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้หลอก เฮ้ย ช่างเถอะ นี่น้องยังจะกลับมาอีกเหรอ พี่บอกแล้วไงว่าบริษัทเนี่ยไม่รับคนพิการเข้าทำงาน นอกจากแขนจะพิการแล้วสมองยังพิการอีกใช่ไหมเนี่ย พูดไม่รู้ความเลย คุณสิที่จิตใจพิการ ท่านประธาน สวัสดีค่ะ คุณทำไมเสียมารยาทกับแขกของผมแบบนี้ ขอโทษค่ะ ดิฉันผิดไปแล้ว นี่ครับเงิน120 บาทที่คุณจ่ายให้ผม ว่าแต่คุณมาสมัครงานที่นี่เหรอครับ ใช่ค่ะ สมัครตำแหน่งอะไรครับ พนักงานคีย์ข้อมูลค่ะ ถ้าอย่างนั้นผมจะลองทดสอบคุณ ถ้าคุณทำได้ผมจะรับคุณเข้าทำงาน จริงเหรอคะ ให้ฉันทำอะไร ฉันยินดีทำหมดเลย ลองพิมพ์ดูสิครับ โอ้โห 120 คำต่อนาทีเชียวเหรอ ต่อไปคุณลองพิมพ์ดูซิ60 คำต่อนาที ขนาดคุณมิวกี้มีแค่มือเดียว พิมพ์เร็วกว่าคนมีสองมืออีกนะเนี่ย คุณคิดว่าผมควรทำยังไงกับคุณดี ท่านประธานอย่าไล่ดิฉันออกเลยนะคะ ดิฉันมีภาระเยอะเลยค่ะ สามีก็ต้องเลี้ยงลูกก็ยังเรียนอยู่ ถือว่าสงสารดิฉันเถอะนะคะ ท่านประธาน ผมไม่ไล่คุณออกก็ได้ แต่ต่อไปคุณห้ามดูถูกคนอื่นอีก ลองให้โอกาสเขาดูก่อน เขาอาจทำงานได้ดีกว่าคนที่มีครบ 32 ส่วนก็ได้ ค่ะท่านประธานน้องมิวกี้จ๊ะพี่ขอโทษนะจ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้คุณมิวกี้สามารถเริ่มทำงานได้เลยนะครับ จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆ แม่จ๋าแม่ ว่าไงลูก หนูได้งานแล้วนะจ๊ะแม่ หนูดีใจที่สุดเลย แม่ดีใจด้วยนะลูก ในที่สุดฟ้าก็มีตาสักที